จำไว้เลย ร้านค้าไม่เจ๊งเราก็ไม่เจ๊งแค่นี้แหละ ร้านค้าไม่เจ๊งเราก็ไม่เจ๊ง ท่องให้ขึ้นใจ ลูกค้ารายใหญ่ซื้อทั้งทีต้องบันทึกภาพหน่อย ยอดทั้งหมด 2,600 เยลลี่ขายดี เจ้านี้ลูกค้าประจำครับอันนี้บ๊วยซากุระแผงละ100หยิบได้เลยหยิบได้เลย บ๊วยซากุระ25ห่อ100ปลาหมึก18แผง900ยอดทั้งหมด 2,600 ครับ อาชีพเสริมก็ได้อาชีพหลักก็ได้บอกแล้ว ถ้าเจอลูกค้ารายใหญ่
เดี๋ยวเขาลอง
2,600 บาท กะซื้อครั้งเดียวเลยสิเดือนเดียวเนี่ย
ไม่หรอกเดี๋ยวจะเรียกเข้าก็ไม่ได้ซื้อ เอาของเหลือน้อยอยู่ เดี๋ยวไงผมโทรบอก
ครับ
รอยเครื่องมาเร่งให้ผมหน่อยนะ
เอ้ยมันทำอยู่แล้วมันจะเสร็จอยู่แล้ว ที่มันไม่ได้ทำมันรออะไร มันสั่งอะไรของมันมาเนี่ย ขายใหม่ๆก็อาจจะซื้อน้อย ขายไปเรื่อยๆก็ซื้อเยอะเองครับ ให้ลูกค้าไว้ใจ สร้างลูกค้าให้ได้ จำไว้เลย ร้านค้าไม่เจ๊งเราก็ไม่เจ๊งแค่นี้แหละ ร้านค้าไม่เจ๊งเราก็ไม่เจ๊ง ท่องให้ขึ้นใจ